30 กันยานี้บทสรุปของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไร และแน่นอนครับบทสรุปคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำถามตามมาว่าเป็นบทจบของพลเอกประยุทธ์จะออกแนวทางไหนครับ
พลเอกประยุทธ์ยังไงก็ตามจะต้องมีวันจบ
เพราะแน่นอนสิครับ
แต่จะจบ30 กันยานี้หรือ จบในการเลือกตั้งข้างหน้า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณากันให้ดี
ครับ
คำวินิจฉัยกลางจะออกหัวออกก้อยแต่คำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการทั้ง9ท่านครับสำคัญมากเพราะจะเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณาและตัดสินว่าด้วยเรื่องของการดำรงตำแหน่ง
มาอยู่ที่เรื่องร้อนที่สุดทางการเมืองและกำหนดทิศทาง ชะตากรรมของประเทศด้วยว่า 30 กันยานี้ บทสรุปของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไร และแน่นอนครับบทสรุปคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำถามตามมาว่า เป็นบทจบของพลเอกประยุทธ์จะออกแนวทางไหนครับ
พลเอกประยุทธ์ยังไงก็ตามจะต้องมีวันจบ
เพราะแน่นอนสิครับ
แต่จะจบ30 กันยานี้หรือ จบในการเลือกตั้งข้างหน้าหรือไปจบ5 เมษายน68หรือบางคนบอกว่าโน่นไปจบเอา8 มิถุนายน70
พลเอกประยุทธ์ประกาศชัดตั้งแต่ต้นว่าการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของตัวเองนั้นถ้ามีข้อบัญญัติทางกฎหมายประการหนึ่งประการใดก็ส่งไปให้ศาลพิจารณาตัดสินและตัวเองก็ถอยฉากออกไป
ครับ เราพูดแบบนี้มาตลอดนะ
ตอนนี้30 กันยายนไม่ได้วัดพลเอกประยุทธ์แล้ว วัดอยู่ที่9 ตุลาการ พลเอกประยุทธ์มีสิทธิ์ในการลงมติไหม
ไม่มี
ไม่มี
ใครลงมติ
ก็
ศาลครับ
ก็นั่นนะสิ
9 ตุลาการนะ
มันไม่ได้วัดพลเอกประยุทธ์วันที่14ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติยังไงพี่โอ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าคดีนี้เป็นปัญหาด้านข้อกฎหมาย
ครับ
และมีหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงกำหนดนัดแถลงด้วยวาจานะ
ครับ
ปรึกษาหารือและลงมติอ่านคำวินิจฉัยในวันที่30เลย
ให้คู่กรณีฟังคิดว่าคู่กรณีจะมาไหม
ไม่มา
ตอนนี้เขาบอกว่าฝ่ายนายกประยุทธ์ส่งทนาย
ให้ฟัง
ทนาย
ทีมทนายมาฟังทีมกฎหมาย
พลตรีเลยวิโรจน์
วีระพล
วิระ
วีระ
ตรีวีระ ขณะที่ฝ่ายค้านจะไปด้วยตัวเอง
เหรอไปเลยเหรอ
นี่คู่กรณีฟัง
ไป
<laughs> คู่กรณีพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่ทนายไม่ใช่ฝ่ายค้านนะมันคือประชาชน
ฟังมาดิ แต่ยังไงแล้วแต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายที่เชียร์พลเอกประยุทธ์กับฝ่ายที่ไม่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็เคลมของตัวเองหมดว่าโอ้ใน9ท่านเนี่ย
ครับ ครับ
6-3ทั้งสองฝ่ายเคลมตัวเลขนี้หมดเลย
ครับขณะนี้ ที่วิเคราะห์กันเนี่ยนะครับตอนนี้ตัวเลขที่มาแน่ๆคือ333
ไม่สงสัย52ยังไงอะมัน
เขาเรียก
ตอนนี้
นี่ เขาเรียกตอง
อ้าว333ที่จะอธิบายพี่วี
สูตรลับสอง
บอกว่า333นี่จะกลายเป็น5263ยังไงนะเพราะตอนนี้ ข่าวว่า3เนี่ย บอกว่าสิ้นสุด24สิงหา
อ่า
เมื่อกี้3เนี่ยคือสิ้นสุด
สิ้นสุด24สิงหา
คือสิ้นสุดเลยจบเลย8
อ่า
ปีครบ8 ปี
แบบนี้อีก3โน้น
3นี้ก่อนดิ
3โน้นเนี่ยบอกว่าโน้นไม่สิ้นสุด
เป็นไง
อ่า
24สิงหาแต่ไม่บอกว่าสิ้นสุดเมื่อไหร่
ไม่บอกเพราะว่าใช่แล้ว3เนี่ย
3นี้แกว่งอยู่
เออ
ก็เป็นตัวแปร
ในการประชุมก่อนที่จะรหัส
อืม
ครับ
333เนี่ยในการประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ14 กันยายนที่ผ่านมามันเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่กำหนดทิศทางเหมือนกันสัญญาณนั้นก็คือว่าในการประชุมเนี่ยมีการถกกันแค่2ประเด็น
ครับ ครับ
ประชุมไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่ถกกัน2ประเด็นประเด็นแรก จะวินิจฉัยเมื่อไหร่ตุลาการบางท่าน
ก่อนที่จะวินิจฉัยก่อนเขาบอกว่าพอแล้วยังจบยัง
ก็
จบทุกคนบอกจบ
เล็ง อันนี้เร่ง
สิ้นข้อสงสัย
สิ้นข้อสงสัย
ไม่ต้องขอเอกสารเพิ่ม
ไม่ต้อง
ข้อแรกก็สุดท้ายเสียงส่วนใหญ่บอกว่าต้องยึดตามระเบียบและวิธีปฏิบัติก็ไปลงที่ 30ประเด็นที่2มีถกอันนี้น่าสนใจ
ครับ ครับ
จะวินิจฉัยประเด็นอะไรบ้างนี่
เออ
สรุปที่ประชุมบอกว่าก็วินิจฉัยที่ฝ่าย
นี่
ฝ่ายค้านถามมาประเด็นเดียว
ค้านถามมา
นี่ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันจะวินิจฉัยประเด็นอะไรการให้ตกผลึกก่อนก็เขาถามมาเรื่องเดียวถามมาเรื่องเดียวเราจะตอบหลายเรื่องไม่ได้ตอบเรื่องที่เขาถาม
ก็ถาม
ตอบว่า24สิงหาคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์พ้นการปฏิบัติหน้าที่ครบวาระ8ปีหรือยัง
หรือยัง
นี่ไง
ข้อเดียว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณากันให้ดี
ครับ
คำวินิจฉัยกลางจะออกหัวออกก้อย แต่คำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการทั้ง9ท่านครับสำคัญมากเพราะจะเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณาและตัดสินว่าด้วยเรื่องของการดำรงตำแหน่ง
ครับ
นี่คือไทม์ไลน์ให้เห็นถึงกระบวนการพัฒนาการของเรื่อง8 ปีแต่จริงเขาบอกว่าจริงต้องเริ่มนับตั้งแต่ปี
ครับ
62 แต่ตอนนี้เราไล่แค่เพียงช่วงวันที่ 13 สิงหาคม 63 วันที่น่าสนใจคือมีคำสั่งนายกแต่งตั้งท่านรองวิษณุเนี่ยดูสำนักงานกฤษฎีกาทำไมถึงสำคัญเพราะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะรู้เลยและก็ประมาณ 31 ถึง 3 กันยาเนี่ยมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่
เป็น point เลยเริ่มเป็น
ปี 64
point เลยนะว่า
ก็มีฝ่ายค้านเขาอภิปรายแล้ว
ใช่
ทิ้งว่าท่านจะอยู่8ปีจะครบแล้ว
เริ่มตื่นเต้นแล้วท่านนายกเริ่มตื่นเต้นแล้วพอตื่นเต้นปั๊บก็นี่นะมาสู่ตรงนี้เลยครับ17 มกราคม 65 ตั้ง7อรหันต์ศึกษาเรื่องของคดี8 ปีก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกา
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติคุณสุทินคลังแสงไม่อภิปรายนายกไม่ตั้งใช่ไหม
ก็ไม่มีประเด็นไง
เตรียมการ
เตรียมการ
รู้ว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจึงตั้ง7อรหันต์และ7อรหันต์นั้นคือใคร คือกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญชุดนั้นแหละครับทั้ง7คนเลยครับ
และเป็น
และเป็นคนที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกไปเป็นพยานใช่ไหม
กฤษฎีกา
ถูกหนึ่งในนั้นและตอนท้าย
สองในนั้นด้วย
สอง
ในนั้นกรรมการก็เป็นคนพิจารณาเองว่า
ครับ
นัด อายุเท่าไหร่
และหลังจากนั้น 17 สิงหา65 ก็พรรคร่วมรัฐฝ่ายค้านก็ยื่นประธานชวน
ฝ่ายค้านยื่น
ให้ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปม8 ปีนี่แหละ
เลขาธิการสภานำเสนอต่อศาลศาลรับ
22
9-0
ต้องรับ
24
รับเพราะว่ามันมาโดยองค์กรรัฐ
ถูกต้องมันเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นถ้าองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ครับ
ตรวจมาเสร็จแล้วยื่นเนี่ยศาลไม่มีสิทธิ์ไม่รับ ถ้าไม่รับเนี่ย ตกที่นั่งลำบากนะครับ
และหลังจากนั้นดัชนีชี้วัดที่สำคัญคือ54ครับ
ครับ
54บอกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เมื่อมีข้อมูลอันสิ้นสงสัยก็รับไปเลยให้พักการทำหน้าที่
แล้ว
เราเลยได้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติการแทน
ก็มีการส่งเอกสารชี้แจงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในวันที่2กันยานายกกับคุณมีชัยส่งวันที่
ครับ
ที่หนึ่งครับ
1ทางสำนักงานวุฒิสภาและก็คุณประกรณ์เนี่ยที่เซ็นส่งไปวันที่2
ครับ คือนายกกับท่านอาจารย์มีชัยส่งวันที่หนึ่งแต่วันที่สองก็อ่านกันแล้วทั่วประเทศ
ประเทศ
เอกสารหลุดกันแล้วครับ
ทีนี้พอได้รับปั๊บเนี่ย
นี่ครับ
ท่านประธานศาลเนี่ยเรียกประชุมด่วนเรียกประชุมนัดพิเศษวันที่8
ก็ครบแล้วนี่
ก็ครบแล้วก็เรียกประชุมนัดวันที่8
ครับ
ครับ
ทีนี้ตอนแรกเนี่ยก็จะบอกว่าสรุปเลยแล้วนัดวินิจฉัยเอา21หรือ23 กันยา
22 21ถึง23 คือตอนนั้นก็บอกนัดพิเศษนี้แสดงว่าจะ
ครับ
speed จะเร็วเพราะถ้า8ปั๊บนับไป10เกิน15วันเนี่ยก็อยู่ 22 23 ใช่ไหมแต่ที่ไหนได้วันที่8ไม่สิ้นสงสัยครับ
ครับก็ 23 นะ ไม่สิ้นสงสัยเพราะคำชี้แจงที่พี่วีบอกมันหลุดวันที่6นะของอาจารย์มีชัยหลุดเช้าปั๊บการประชุมครั้งที่501มาหลุดบ่าย
อ๋อมัน
พอหลุดบ่ายปั๊บศาลส่วนใหญ่ก็บอกขอเอกสารการประชุมที่เป็นทางการของครั้งที่ 501ที่พี่โอพี่วีใส่รีวาย501อ่ะสิ่งที่สังคมตั้งข้อกังขามาตลอดคือไอ้คำว่านายกขาดตอนคืออะไร
นี่ คือ
เพราะในคำที่เขาพูดถึงนายกขาดตอนเนื่องจากในคำชี้แจงของท่านนายก23หน้ามันมีคำว่าขาดตอนเนี่ย 2-3 ครั้ง ว่าตั้งแต่เนี้ย24 สิงหา57จนถึง6 เมษายน60ซึ่งรัฐธรรมนูญประกาศใช้เนี่ย
เป็น รัฐธรรมนูญประกาศใช้
ตรงเนี้ยนายกการดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยขาดตอนไปแล้ว
พี่วี
ไม่ควรมานับ
ที่ขาดตอนเนี่ยผมไปสืบทราบมาแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าขาดตอน
เป็นยังไง เพราะ
ตอนเข้าสู่ตำแหน่งคือเข้าสู่ในสถานการณ์พิเศษ สถานการณ์พิเศษนะ
ครับกำลังฟังคุณอยู่
ต่อมามีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวรัฐธรรมนูญปี 60 ประกาศบังคับใช้
6 เมษายน
พอใช้ปึ้งไอ้ชั่วคราวเนี่ยขาดตอน
ทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาคดีคุณทักษิณเราได้คำใหม่คำหนึ่งบกพร่องโดยสุจริต
ก็ใช่
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงบอกว่าเป็นนายกขาดตอน
<laughs> ก็ทำไมล่ะเขาชี้แจง
ทุกคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเองที่จะอธิบายแต่สุดท้ายการพิจารณาของศาลต้องสิ้นสุด
แปลว่า
เขาบอกว่าเอกสารสำคัญที่สุดนอกเหนือจากของคุณมีชัยฤชุพันธ์ นอกเหนือจากคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีเขาบอกให้ดูเอกสารสำคัญอยู่ชิ้นหนึ่ง
ซึ่งเอกสารชิ้นนี้ของคุณประกรณ์ไม่ได้หลุด
ครับ
ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญของท่านนายกนะแต่ไม่หลุดออกมา
อันนี้ คุณประกรณ์ตอนนั้นเป็นเลขาธิการคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ
และเป็นหนึ่งใน7 อรหันต์ด้วยนะ
ถูก
เป็นคนบันทึกที่อาจารย์ในบันทึกอาจารย์มีชัยไม่รู้บันทึกผิดหรือเปล่า
กฤษฎีกา
นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเจตนารมณ์คืออะไรเรื่องสำคัญที่สุดคือ2 ข้อ
มี 2ประเด็นนี้ครับข้อแรกพี่โอ
ครับ
ข้อแรกเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ในมาตรา 264 เนี่ย จี้ไปตรงที่ฝ่ายค้านตั้งคำถามนั่นแหละ มันบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญเป็นการเฉพาะ ที่รับรองให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่วันก่อนประกาศใช้เนี่ย เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ จนกว่าคณะรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญจะเข้ารับหน้าที่ บอกเราได้เรื่องหนึ่ง
ครับ
ดูดีๆนะ รับรองให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารอยู่ก่อนไม่ได้รับรองนายกรัฐมนตรี
ว่าไป
เอาแล้วนายกเป็นคณะรัฐมนตรีไหม
คณะรัฐมนตรี
อ้าว
รับรองเป็นการเฉพาะ
คือของคุณประกรณ์เนี่ยอ้างเหตุผลทั้งหมดก็คือให้นับตอนปี 60
ครับก็เหมือนกับของคุณมีชัย
ถูก
และก็เหมือนกับของพลตรีวีระแต่จากจุดแข็งกลายเป็นจุดอ่อนเฉยๆ
ก็นั้นของคุณประกรณ์เป็นจุดแข็งและก็การอ้างอิง7อรหันต์ที่ตั้งกิจการชุดพิเศษถือว่าเป็นจุดแข็ง
ครับ ครับ
แต่จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งคือคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยตอนแรกเป็นจุดแข็งแต่พอเอกสารมายืนยันหลุดนี่
เป็นจุดแข็ง 501
501ออกมาเนี่ยโอ้กลายเป็นจุดอ่อนเลย
ถูกเพราะ
เพราะเอกสารครั้งที่500ซึ่งอาจารย์มีชัยบอกว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายนั้นเนี่ยนะ
นี่ของอาจารย์มีชัยที่ส่งไป
อาจารย์มีชัยบอกว่าครั้งนั้นน่ะไม่ได้ตรวจรับรองรายงานการประชุม
เพราะเป็นการประชุมครั้งสุดท้าย และคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ประกาศสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ไปที่ 12 กันยาความไม่ครบถ้วนดังกล่าวอาจทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้
นี่คือคำยืนยันของอาจารย์มีชัยที่เป็น
ที่ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ
ประธาน
แต่
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับ
พอเอกสารของอาจารย์มีชัยหลุดปั๊บ
ต่อเลย
การประชุมครั้งที่501มาบอกว่ายังมีการประชุมอยู่และอาจารย์มีชัยนั่นแหละนั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน
โลครับ
และมีการรับรองการประชุมครั้งที่ 500ด้วย
ถูก ใช่
นี่ถ้าบกพร่องโดยสุจริตนะลืมก็โดยสุจริต
<laughs> มีการลืมตัวอยู่ดี
ผมขอยืมคำของ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ชี้แจงในตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจปี57นะฮะ
ว่า
ปัดโท
<laughs> ของคุณสุริยะ
รู้สึกประตูเขียนในเอกสารนะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าทิศทางแบบนี้จะดูจากการชี้แจงทั้งสองฝ่ายของฝ่ายค้านของฝ่ายพยานฝั่งนายกเนี่ยชะตากรรมของนายกอยู่2เส้นทางนี้ครับ
ครับ
มี2ชะตากรรมเท่านั้นครับโอกาสที่ไปชะตากรรมที่3เนี่ยน้อยมากก็คือครบ8ปี24สิงหา65กลับไปถึงปี 68 70 นี่น้อย 70คุณอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนี้ได้ไหม ผมเดินไปฝั่งโน้นได้ไหม ผมเดินไปฝั่งโน้นอ่ะ
ว่า
คือ
ชะตากรรมจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วชะตากรรมมากกว่านั้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าหลุดหมายถึงว่าศาลพิจารณาบอกว่าครบ8 ปี
ครบ8 ปีอยู่นี้สิ
พอครบ8 ปีปึ้งคำถามที่ทุกคนตั้งคำถามตกลงคณะรัฐมนตรีจะเป็นเช่นไร
ก็รักษาการไงรักษาการรักษาการ
แล้วลุงตู่จะเข้ามารักษาการอีกไหม
ก็ตามรัฐธรรมนูญ158เนี่ยเป็นนายกรักษาการได้แต่ปัญหาคือจะกล้าไหม
ไม่ได้เพราะเขาชี้เฉพาะตัวแล้วว่าลุงตู่รักษาการพ้นแล้ว จะรักษาการคนพ้นแล้วรักษาการโดยการชี้ของศาลนะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับแต่ลุงตู่จะมีข้อกฎหมายต่อสู้ว่าจะรักษาการในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม
กลาโหมได้
ได้
นี่อาจารย์วิษณุเครืองามส่งสัญญาณออกมาดังๆไปก่อนหน้านี้ชัดเจนที่สุดอันนั้นคืออาจารย์วิษณุแต่บอกได้ว่า ชาโด คือหนึ่งกลับมารักษาการได้ แต่ในแนวปฏิบัติไม่น่าจะทำ
แนะนำ
เป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่า สิ่งที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปฏิบัติหลังจากนั้นไปคือจบคือจบครับ
ไม่แต่คำถามคือกฎหมายเปิดช่องไหมล่ะ
ไม่เปิดคือตีความแบบไหนแบบศรีธนญชัยไม่ได้เพราะเขาชี้ว่าพ้นคือพ้น
พ้นเฉพาะตัว
พ้นเฉพาะตัวพ้นไปแล้วแต่ครม.ที่เหลือรักษาการ
ผมบอกให้เลยนะถ้านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ถูกศาลตัดสินว่าครบ8 ปีแล้วยังกลับมารักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไป รับรองเลยครับบ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟ
แต่มันมีอันนี้ที่เขาบอกว่านายกยังไงก็ตามเนี่ยอยากเป็นประธานเอเปก
คือแนวทางมันมีสองอย่างคือถ้ารอดเนี่ยเส้นทางแบบนี้จะเป็นแบบนี้ท่านประยุทธ์ก็กลับมาดำรงตำแหน่ง powerful เต็ม
แต่ที่ไอที่พีโอตั้งข้อสงสัยว่าพ้นแล้วจะรักษาการได้ไหมเพราะว่าอันนี้เขาต้องการ จะเป็นนายกเต็มตัวหรือรักษาการก็ได้ขอให้เป็นประธานเอเปก
ถ้าไม่รอดพี่โอ
พ้นคือพ้น พ้น ต้นไม้ใหญ่ล้มหนึ่งต้นต้นไม้เล็กก็เติบโตได้ เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเอเปกได้
ถ้าไม่รอดเนี่ยนี่พลเอกประวิตรพร้อมแล้ว
รักษารายการแทน
โอ้ตอนนี้พร้อมจริงๆนะ
ฟิตไหม
ฟิตเดินไม่มีอย่างนี้ไม่มีประคองเลยนะเดิน
แล้วถ้าท่านนายกประยุทธ์ไม่รอดเนี่ยรักษาท่านประวิตรรักษาราชการแทนเนี่ยคุณคิดว่าถึงขั้นประวิตรไปถึงขั้นหานายกคนใหม่ไหม
ไม่มีทางครับ
<laughs> ถึงขั้น
จะมีการปรึกษาหรือแน่นอนครับพลเอกประวิตรท่านเป็นคนมีหลักมีการมีเกม และเข้าใจกึ๋นทางการเมือง จะนำปรึกษาหารือเพื่อเปิดประชุมสภาคัดสรรนายกรัฐมนตรีแต่ผมบอกได้เลยนะ จากข้อวิเคราะห์จากข้อมูล ไม่มีทางได้นายกรัฐมนตรี